เร็ว รับรับสตางค์บาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแถมอั่งเปาหกล้านเอาเชิญจ้ะโอ้ไม่รับกันรับรับเออ ไม่มีจ้ะเอาเร็วๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเออรับอั่งเปาหกล้าน รับอั่งเปาหกล้านแถม
สวัสดีครับวันนี้ผม พาทุกท่านนะครับมาเที่ยว งานประจำปีของวัดดอนขนาดนะครับ สวยงามมากครับผม สวยงามมากน่าเที่ยวมาก พระพุทธรูป วัดดอนขนาดนะครับ ถ้าเขามีงานกี่วัน
เก้าวัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สาม
สามใช่ไหมอ๋อเก้าวัน มีงานเก้าวันนะครับวันนี้วันเป็นวันที่สามแล้วนะครับ สวยงาม อืม นี่ก็ทางเข้าสวยงามนะครับ ลูกพ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายเยอะเลย น่าเที่ยวเนาะ คนเยอะ
แก้วละยี่สิบห้าบาทครับ โค้กเย็นๆโค้กอุ่นๆเย็นชื่นใจแก้วละยี่สิบห้าบาทครับ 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 โค้กเย็นๆโค้กอุ่นๆเย็นชื่นใจแก้วละยี่สิบห้าบาทครับ
โอ้โหไข่ปลาหมึก น่ากินมาก
หมดแล้วหมดเลยภาษาคนยาทีนี้ เอาภาษาเล็กสี่
วัดใหญ่มาก
สี่ ทางเปาภาษาสี่กระสอบเอาเลย เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเอาละบุญหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแจกอังเปา หกล้านจะเอาคุณพี่ขึ้นมาแล้วคุณแบงค์พันมา โอ้ไปเลยสองใบโอ้ยพันสองสิบใบเอาเลย
เชิญเซเว่นหาด้านในได้เลยจ้า
นี่ไงพันสองสิบใบเจ็ดกระสอบข้าวสารไม่พอ
เชิญเลยจ้า
เอาเดี๋ยวตีกระสอบเอาสิบใบพอดีพอดี
สินค้าดีสินค้าถูกสั่งตรงจากโรงงาน
พันสองเอาเชิญจ้า แบกเลย
ขนมอบกรอบขนมหวาน
โอเค
ขนมไทยๆราคาเดียวสิบห้าบาท
โอเคเอาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปส่งให้นะ เชิญจ้าเอามาจ้าคุณพี่ขา
สิบห้าบาททุกอย่าง ทุกอย่างสิบห้าบาท
คุณพี่คุณขาคุณนายหญิงเชิญจ้าเอาเรือมาไปด้วยเดี๋ยวพี่น้องที่จะไปส่งนะ
ขอเชิญเลือกซื้อเลือกหา ด้านในได้เลยจ้า
เออทำบุญร้อยยี่สิบบาท
เชิญเลยจ้า
เอาหกล้านจ้ะเอาเอาอีกเร็ว
สินค้าดีสินค้าถูก สั่งตรงจากโรงงาน
นะ เอาหกล้าน
ขนมอบกรอบ
จะทำสี่
ขนมหวาน
ต่อ
ขนมไทยๆราคาเดียวสิบห้าบาท
เอาหอ
นะกองบริการตู้เททองอยู่ด้านบน
ลูกชิ้นยักษ์
นะ
ลูกชิ้นยักษ์
ปิดทองก่อนปิดทองเสร็จแล้ว ด้านบนมีลานบุญเยอะไม่ว่าจะเป็นตะเกียงทำบุญ สตางค์สตางค์ร้อยแปด ถือกระเบื้องปูพื้นนะเทียนประจำวันเกิด นะ มีด้วยที่ว่าเรามีวัตถุมงคลจำหน่ายอยู่ด้านบนด้วย นะตอนนี้ทางวัดก็นำวัตถุมงคล นะมาจำหน่ายอยู่บน พระอุโบสถด้วยเสร็จแล้วเราลงมานะครับด้านล่าง ท้าวเวสสุวรรณตอนนี้ว่างแล้ว ท้าวเวสสุวรรณประจำวันเกิดไหว้ขอพร นะตามจิตศรัทธายี่สิบบาทห้าสิบบาทนำเงินใส่ตู้ ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณประจำวันเกิด เราเกิดวันไหนเราบูชาเราไหว้องค์นั้นนะ เออท้าวเวสสุวรรณยืนเยอะเราดูที่หน้าดูที่สี
เดี๋ยวคุณครูไปส่ง
แล้วเราเกิดวันอาทิตย์ก็สีแดงวันจันทร์ก็สีเหลืองวันอังคารก็ชมพูวันพุธก็สีเขียววันพฤหัสถึงเสาร์ไปฝั่งโน้น
สองร้อยสี่สิบ
นะ เออฝั่งโน้นก็คือด้านฟ้า
สองร้อย
อย่ามองอย่ามองไปทางร้านกาแฟรถน้องโปรดอยู่คนละฝั่งถนน
โอเค
นะเออ
เชิญจ้า
ท้าวเวสสุวรรณเรามีสองฝั่งก็คือคนละฝั่งประตูโบสถ์ นะเราเกิดวันไหนเราบูชาวันนั้น
สวยงามสวยงาม
คุณ
นะท้าวเวสสุวรรณประจำวันเกิดทำบุญตามจิตศรัทธาเช่นกัน
สวยงามมาก
ยัง
นะยี่สิบบาทห้าสิบบาทนำเงินใส่ตู้
ที่ไป
ตามจิตศรัทธาตามกำลังทรัพย์
ไหว้องค์นอน
นะ นำเงินใส่ตู้ตามจิตศรัทธาตามกำลังทรัพย์ท้าวเวสสุวรรณประจำวันเกิด
ความยาวสิบเก้าเมตรนะไปไหว้
นะ อ้าวพระป่าลอยฟ้าตอนนี้เงียบแล้ว
ปี
อย่าลืมนะพระป่าลอยฟ้า
สวยงามมาก
ร้อยสิบเจ็ดปี
มารับวัตถุมงคลของวัดผ่านการปลุกเสก
เจ็ดครับ
ยี่สิบบาทห้าสิบบาท
เริ่มงานวันที่สิบถึงวันที่สิบแปดเลขตู
นะร่วมได้เลยนะครับนำเงินใส่ตู้ตามจิตศรัทธา
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ยี่สิบบาทก็ได้บุญ
โอ้โหสุดยอดเลย
นะตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานสำหรับพระป่าลอยฟ้ารับวัตถุมงคล
ดีมาก
นะครับมีวัตถุมงคลให้กับทุกท่านเลยนะสำหรับพระป่าลอยฟ้านะ
ขอบคุณนะครับตอนนี้
โอ
ห้นังยังไม่ได้ฉายนะ
ยสวยงามมากๆเลย
ลิเกยังไม่ได้เล่นนะครับลำวงยังไม่ได้แสดงมาจากกรุง ยังไม่มีเราเปิดโอกาสให้สายตามศรัทธาชมชาติทุกคนเดินรอบ
อ้าวแม่มึงตีของใหญ่เลย ตีดังๆเออตีเรียกทรัพย์
เดินตรงไป
ครั้งที่หนึ่งรวย ครั้งที่สองรวยรวย
วัดดอนขนาดนะครับ
ครั้งที่สามรวยมาก <laughs> นะ
ดอนขนาดบ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับ
เออ ปลาป่าลอยฟ้า
ยิ่งใหญ่มากวัดใหญ่มาก
นะ อ่าทำบุญตามจิตศรัทธายี่สิบบาทห้าสิบบาทรับวัตถุมงคล
นี่ก็หมด
นะ อ่าพระป่าลอยฟ้าหลายๆท่านที่เพิ่งมาถึงขึ้นปิดทองก่อน นะอ่าพระป่าลอยฟ้าเชิญเลยจ้า อ่ายี่สิบบาทก็ได้วัตถุมงคลห้าสิบบาทก็ได้วัตถุมงคล อ่าเชิญจ้า
วันนี้เป็นวันที่สามนะ
นำเงินใส่ซอง
มีทั้งหมดเก้าวัน
อ่าพระป่าลอยฟ้านำเงินใส่ซองได้เลย นะอ่าพระป่าลอยฟ้าทำบุญตามจิตศรัทธาตามกำลังทรัพย์ได้วัตถุมงคล
สวยงามคนเยอะ
นะ พระป่าลอยฟ้าได้วัตถุมงคลทุกคนทุกท่าน นะร่วมกันตามจิตศรัทธาตามกำลังทรัพย์ นะมีน้อยร่วมน้อยมีมากร่วมมาก ยี่สิบบาทก็ได้วัตถุมงคลคณะกรรมการดูด้วย
วัดดอนขนาดนะครับ
นะคณะกรรมการดูด้วย
มาเที่ยวได้เลยนะครับ
นะ เออวัตถุมงคล
สวยงามมาก
นะเออ วัตถุมงคลเราแจก แจกอย่างเดียว นะ เออ เออ ท่านใดยังไม่ได้ร่วม พระ